คอนเทนต์นี้คิดตั้งหลายวันทำไมเพิ่งถ่ายวันนี้
ก็เหยื่อไม่มาไง
โอ้เหยื่อไม่มา
เหยื่อแล้ว
ใครคือเหยื่อ
ตุนฮักตุนฮัก เหยื่อจะอยู่อย่างนี้นี่ตามมึงจับไปดิ เหยื่อจะเป็นแบบนี้ เราจะให้เหยื่ออันนี้เป็นที่ออกกำลังกายนะ ก็จะประมาณว่าเหยื่อ ดึงไปนี้
ไม่อันตรายเนาะ
ไม่อันตราย
โอ้ ประธานให้มาอัญเชิญค่ะ วันนี้แขกพิเศษนะคะ อันนี้คือเหยื่อของเรานะคะเหยื่อรายแรกของเรานะ
เหยื่ออะไร
ไม่ถ่ายคลิปไม่มีอะไรวันนี้นะออกกำลังกายประธานบอกว่า มาเชิญไปออกกำลังกาย
โชค
ไอ้ ก็ให้จะออกกำลังกายมันย่างสุบดีจ้ะวะ
ดีดอยู่แล้วดูเบิ่งรถ นี่ดีดกูอยู่แล้ว มีขี้ควยดีได้มันฝนตกมาตั้งกูไปเตะขี้ควยแล้ว
ตัวก็มาสอนบ่อย
อันนี้คือเบื้องหลังนะคะทุกคน
จะย่างอ้อมไปเด้อ นี่เจ็ดเบื้องแล้วจะย่างไปอยู่นะคุณเด้อมันอยู่ได้
ทำเลย
จะดึงเฮงเลย
เอามาหยุดแดดก็ได้ย้ำยาวๆอยู่แดด
สองเทื่อเด้อ
ปล่อยนี่ก็นั่งอยู่แดด เอา
ยืนอยู่มองเก่าก่อนเลย
มองเก่าก่อนเลยจังเดือนเด้ออยู่มองเก่าก่อนมันบก่อน
3 2
มัดให้แน่น
อ๋อดูอาจารย์
ดูนี่
อ๋อ กึ่งมือนี้
นี่ แบบคักๆเลยหนึ่ง
A few moments later.
สอง มึงก็มาแน่ๆเลย
โอ้ย
มึงจะมาแน่ๆเลย
โอ้ยเฮ็ดลำบุเป็นนั่นน่ะเนี่ยอาจารย์เนี่ย
เสียบเลยเสียบไปดินั่นดิ เสียบกับตานั่นดิ มึงรถแดงมาแล้ว
จนเป็นห้อย จนเป็นห้อย
เบิกพี่น้องเอ้ยเผื่อจะได้แต่ละคลิป เงินมัน US มันซ้ำใดอยู่เนี่ยมันยากกระเบื้องเอาจากคอมเมนต์ว่า เฮ็ดง่ายๆ เบื้องรู้นี่มันแดงหัน
เจ้าจะสิโทษคนคิดคอนเทนต์บ่ได้เด้ เจ้าต้องโทษบักยับย่างนี้ ทำไมรอบแรกทำไมไม่ปล่อย
มันใกล้เกิน
รอยยืด
รอยมันยืด
มันจะแดงเนาะ สมจริง เทื่อเดียวเจ็บเทื่อเดียวเลย ถ้ามันมีสองเทื่อก็สิเจ็บสองเทื่อ
เอ๊ะประธานมันได้อยู่บนละคลิปนะ
มันได้บ่นะ
หัวจะไม่ได้ไม่อยู่เลย
ถ้าอีกว่าอีก
เอาอีกนึงวะ ชื่อจะเปิดเบื้องหลังเนาะเราเดียวเนาะ
โอ้มึงยังที่เบิ่งอยู่อ่ะ